Hi สวัสดีเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคู่ทุกคนคือเก่าละค่ะ มามาค่ะมื้อนี้ชีวิตอีกหนึ่งวันของแม่บ้าน in ยู เอ ส สาวอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานีคนนี้คือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มามาอีกคือเก่าละค่ะพี่น้องค่ะ ชีวิตประจำวันกะจะมีอยู่แค่นี้แหละค่ะ ชีวิตประจำวันเนาะค่ะเนาะอ่ามื้อนี้น้องณลินก็เรียนออนไลน์อยู่บ้าน เบิ่งนอกหน้าต่างก็หิมะตกรินค่ะพี่น้อง จะพาเบิ่งอ่าบรรยากาศรอบๆหน้าบ้านหลังบ้านก็ว่ากันไปเนาะค่ะ แล้วก็ส่งน้องณลินเข้าห้องเรียนแล้วก็เข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับแม่บ้านอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะอ่าอีกหนึ่งมื้อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อีกหนึ่งมื้อค่ะพี่น้องค่ะ กับแม่บ้านเนาะค่ะเนาะปะไปกันเลยค่ะ ชีวิตประจำวันคือเก่าละค่ะ ไปกันเลยจ้า อีกหนึ่งวันกับบรรยากาศที่หนาวเย็นมากเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่บ้านจะพาออกไปเบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้อง บรรยากาศ อืมลมแรงมากค่ะพี่น้อง ลมลมเห็นบ่คะลมแรงมากเห็นได้ยินได้ยินบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะลมแรงมากค่ะพี่น้องค่ะ เข้าบ้านเข้าบ้านค่ะลูก เบิ่งภาพบรรยากาศนอกบ้านแล้วก็มาจอบเบิ่งอยู่หน้าต่างก่อนจะส่งน้องณลินเข้าเรียนเนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่หิมะตกรินค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็หิมะตกรินตกปอยๆคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยมามามาค่ะพี่น้องค่ะส่งน้องณลินเข้าห้องเรียนนำกันเนาะค่ะ อากาศตอนเช้าๆมื้อนี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เจอกับหิมะตกรินแล้วก็น้องณลินก็เรียนออนไลน์อยู่บ้านคือเก่าค่ะพี่น้องปะตามแม่บ้านส่งน้องณลินเข้าห้องเรียนเลยเนาะค่ะเนาะ Yes, oh, snow outside. Look at that.
I just want to tell you something.
Yes, lovely. Look out the window, lovely. Snow frozen.
Gosh, do you guys see him? Is he a gerbil or a hamster now? Okay. Really? He must have so much fun in there all day. Or I should say all night. Are gerbils up at night too, like hamsters? Oh no?
มา มาค่ะพี่น้องค่ะ ได้เวลาเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับแม่บ้าน in ยู เอส เอ คือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็จะพาย่างเนื้อสเต็กค่ะพี่น้องค่ะ พาย่างเนื้อสเต็กเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ปางก็ได้อ่า ตั้งเตาย่างไว้เรียบร้อยค่ะเนี่ยค่ะ รอให้เพิ่นขึ้นปุ่มเขียวนะคะ มื้อนี้ก็ย่างอยู่เตาในบ้านนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเตานอกบ้านอากาศหนาวๆแบบนี้แม่บ้านบ่ค่อยอยากออกไปย่างเนาะค่ะเนาะ ก็เลยย่างอยู่ในบ้านค่ะพี่น้อง พุ่นนะพี่น้องค่ะ เตาย่าง อยู่นอกบ้าน อากาศหนาวๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ย่างอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเนื้อสเต็กของแม่บ้านแม่บ้านก็ได้อ่า ใส่พวก เครื่องอะหยังล่ะเขาเอิ้นหยังล่ะโอ๊ยอธิบายบ่ถูกเนาะก็มีเกลือพริกไทยพริกป่นอะหยังประมาณนี้แหละค่ะ โอ๊ย เอ๊ะ มามา รอให้ไฟนี่ขึ้นอ่าเป็นสีเขียวก็เอาเข้าเตาย่าง เตาย่างก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ย่างดีคักเตาตัวนี้พี่น้อง สำหรับย่างอยู่ในบ้านค่ะ หน้าหนาวบ่ต้องออกไปย่างอยู่ข้างนอกเนาะ แม่บ้านก็ได้ตัดเนื้อสเต็กเป็นอ่า สองชิ้นนี่เนาะค่ะเนาะค่ะ เพราะว่าอ่ามันอ่าหนาเกินไปแม่บ้านก็ได้ตัดนี่ค่ะ ประมาณเนี่ย ย่างให้พ่อบ้านกับน้องณลินค่ะพี่น้องจ้า น่ะ ป่าน้องณลิน ว่าแต่เอิ้นชื่อเพิ่นเฝ้า ว่ายน้ำมาหาทันทีค่ะพี่น้องค่ะสเกล เจ้าสเกลหน่อยเห็นบ่ เนี่ย อืม สวยงามเลยทีเดียว นั่นน่ะมีการโชว์อีกนั่นน่ะ นั่นน่ะเนาะ เตาเห็นบ่ค่ะไฟขึ้นสีเขียวแล้วก็มามาเอาเนื้อสเต็กลงเตาย่างกันเลยค่ะพี่น้องเปิดแม่ขึ้นมา นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เอา เนื้อสเต็กลงเลยค่ะพี่น้องเห็นบ่เสียงดัง ชู้เลยทีเดียวเห็นบ่ อืมหอมหอมค่ะพี่น้องแล้วก็ปิดฝาเลยค่ะพี่น้องเนี่ย ประมาณเนี่ยค่ะเห็นบ่ เดี๋ยวแม่บ้านก็ขอย่างเนื้อสเต็กไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะจนเพิ่นสุกแล้วมาเบิ่งกันรอเนื้อสเต็กสุกแล้วก็กับข้าวที่เฮากำลังเฮ็ดอยู่นี่สุกเนาะค่ะเนาะแม่บ้านจะพาเดินออกไปดูอ่าตะวันกำลังตกดินหน้าบ้านพอดีค่ะพี่น้องค่ะตะวันกำลังตกดินเนาะค่ะเนาะนั่นน่ะเห็นบ่ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ จุดเก่าเวลาเก่าลมแรงแรงค่ะพี่น้องค่ะ ลมแรงค่ะเบิ่งเอา นั่นน่ะ โอ้ยพี่น้องค่ะ บรรยากาศวิวสวยแต่ว่าลมแรงหนาวค่ะพี่น้องค่ะ ลมแรงหนาวมาก อืม โอ้ยโอ้ยบ่ไหวบ่ไหวเข้าบ้านเข้าบ้านค่ะเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านหนาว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 ลมแรงแต่ว่าตะวันนี่กำลังสวยงามเลยทีเดียวโอ้ยเนาะ เอ้ยหนาวคักค่ะนอกค่ะพี่น้องค่ะหนาวมื้อนี้ลม ลมแบบแรงค่ะพี่น้องจ้านี่เนื้อสเต็กของแม่บ้านหอมมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ หอมเลยทีเดียวเห็นบ่คะอืม หอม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  อยากให้พี่น้องได้มาได้ดมใกล้ๆนำเด้หอมคักหอมแน่ค่ะพี่น้องจ้า แม่บ้านเปิดอ่า เครื่องดูดอากาศอยู่ข้างบนนี่มันก็เลยเสียงดังค่ะเสียงลมเสียงพัดลมค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องแม่บ้านขอโตเฮ็ดกับข้าวให้มันแล้วก่อนเนาะค่ะเนาะรอตอนสเต็กสุกเลย เดี๋ยวแม่บ้านโชว์ให้เบิ่งดูสิเนื้อสเต็กเป็นจั่งใด อืมเห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่อืม เนื้อแดงสวยเลยทีเดียว มาเบิ่งเนื้อสเต็กของแม่บ้านสุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ทาดา เห็นบ่ค่ะพี่น้องน่าทานเลยทีเดียว โอ้ย เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ อืม เดี๋ยวแม่บ้านขอโตจัด กับข้าวแลงใส่จานแป๊บเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แม่บ้านก็ได้ จัดใส่จานเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่บ้านก็จะขอโตจัดใส่จานให้ได้ทั้งสามจานก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่บ้านขอจัด จานแล้วก็ขอโตอ่าไปนั่งกินอาหารแลงนี่เนาะค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะข้าวครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินของแม่บ้าน in ยู เอส เอ เนาะค่ะเนาะไทยลังเฮ็ดกินผสมกันไปค่ะอย่างเช่นมื้อนี้ก็เฮ็ดสเต็กเฮ็ดเนี่ยค่ะ เห็นบ่ นี่แหละค่ะชีวิตอ่าของแม่บ้านจันทร์ถึงพฤหัสก็เฮ็ดกับข้าวไทยมั่งลังมั่งแล้วแต่อารมณ์ผู้อยากเนาะค่ะเนาะผู้เฮ็ดก็เฮ็ดตามใจผู้อยากเนาะค่ะเนาะจันทร์ถึงวันพฤหัสค่ะพี่น้องจ๋า วันศุกร์พ่อบ้านเฮ็ดกับข้าวค่ะ นี่แหละค่ะแม่บ้านขอโตไปนั่งจัดใส่จานแล้วก็นั่งกินข้าวแลงเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจแม่บ้าน อ้าวค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ เป็นจั่งใดหลังจากเบิ่งวิวหลังบ้านหน้าบ้านเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับแม่บ้านแล้วก็ส่งน้องณลินเข้าเรียนตอนเช้าๆเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะ ถูกอกถูกใจพี่ๆเพื่อนๆนำบ่ค่ะ คลิปบ้านๆ คลิปธรรมดาธรรมดา สไตล์ของแม่บ้าน in ยู เอส เอ ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ ชีวิตประจำวันวิวรอบบ้าน อ่า คลิปประจำวัน แค่นี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะกะทนเบิ่งให้แม่บ้านให้กำลังใจแม่บ้าน in ยู เอส เอ นำแน่เนาะค่ะเนาะ มันก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องหน้าหนาวใน ช่วงโควิดจั่งซี้เนาะค่ะก็จัก จะว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะก็อยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในสนาม รอบๆริมรั้วบ้านนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ จะพาออกไปเดินห้าง ไปเบิ่งหั้นเบิ่งนี่ มันก็ยากลำบากค่ะพี่น้อง เพราะว่าเรามีลูกน้อยบ่อยากไป รับ อ่า นั่นล่ะเนาะค่ะเนาะเข้าใจกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาอ่าพูดคุยให้กำลังใจแม่บ้าน in ยู เอส เอ เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้ออย่าลืมคลิปต่อๆไปของแม่บ้านนำแน่ค่ะพี่น้องค่ะบาย ฮักทุกกำลังจอกกำลังใจคือเก่าล่ะค่ะบาย